หลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าอาการของจูดี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่นีโอเสียไปแล้วใช่ไหมคะ จูดี้เขาก็ยังมองหานีโออยู่นะคะ คือจูดี้ไม่รู้ค่ะว่านีโอหายไปไหน หลังจากวันนั้นแม่ก็ไม่พาจูดี้ไปข้างบ้านนีโออีกเลยค่ะ ก็ยังมีความเคยชินอยู่นะคะ ก็จะมีเลี้ยวไปบ้าง แต่ว่าก็มองหน้าหม่าม้านะว่าหม่าม้าเลี้ยวไปไหม อ่าไม่เลี้ยวก็ไม่เลี้ยว อ่ะไป พอไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นกันกับป๊ากับม้าแทนค่ะ จูดี้ก็ดูสนุกดีนะคะ ดูไม่มีทีท่าว่าจะเหงาหรือหงอยเลย
จับแล้ว
แล้วก็จะมีบางวันที่ป๊ากับม้าก็พาจูดี้ไปหาเพื่อนใหม่ที่อ่างแก้วมอชอด้วยค่ะ แม่เข้าใจดีนะว่าทุกคนกำลังเศร้าที่นีโอเสียไปนะคะ แต่ทุกคนจูดี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ คือเขาไม่ได้เข้าใจอะไรซับซ้อนได้ขนาดนั้นนะคะ จูดี้เขาก็ดูมีความสุขดี ไม่มีทีท่าว่าจะเหงาหรือหงอยเลยนะคะ และที่สำคัญป๊าม้าเป็นเมนหลักของจูดี้เลย ยังไงก็ไม่ปล่อยให้จูดี้เหงาแน่นอนค่ะ
อุ้ย